ประเทศไทยกำลังต้องการแพทย์อย่างเร่งด่วน 59 จังหวัดกำลังเผชิญปัญหาขาดแคลนแพทย์ ในโรงพยาบาลชุมชนจำนวนทั้งสิ้น 661 คน ซึ่ง 12 จังหวัดอยู่ในสถานการณ์วิกฤตสีแดงขณะที่ 52 โรงพยาบาลศูนย์ และโรงพยาบาลทั่วไป รพส รพท ก็ยังมีปัญหาขาดแคลนแพทย์เฉพาะทางใน 6 สาขาหลักจำนวน 185 คน แต่ที่น่าสนใจคือกระทรวงสาธารณสุขมีแผนที่น่าสนใจในการแก้ไขปัญหานี้ดังนี้ การเพิ่มบุคลากร จะมีการจัดสรรแพทย์เพิ่มพูนทักษะในพื้นที่ขาดแคลน และในโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท โดยเน้นการจัดสรรให้เหมาะสมกับจำนวนเตียงและสถานที่ที่ต้องการ เพิ่มค่าตอบแทน กระทรวงสาธารณสุขจะเพิ่มค่าตอบแทน ให้แก่แพทย์ ในพื้นที่สีแดง 76 แห่งมูลค่ารวม 68 ล้านบาท โดยเพิ่มค่าเวรฉุกเฉิน ER เป็น 2 เท่า และเพิ่มค่าเวรสาขาที่ขาดแคลนในรพส รพทมูลค่า 30 ล้านบาท การเพิ่มสิทธิประโยชน์ แพทย์ที่เคยใช้ทุนในพื้นที่สีแดงหรือสีส้ม จะได้รับสิทธิทุนเรียนต่อในสาขาที่ต้องการและสามารถเลือกพื้นที่หลังเรียนจบได้อย่างอิสระ ปรับแก้กฎหมาย กระทรวงสาธารณสุขกำลังดำเนินการปรับปรุง พระราชบัญญัติกระทรวงสาธารณสุข พรบริษัทกกระทรวงสาธารณสุข โดยในเดือนพฤศจิกายน 2568 กองกฎหมายสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข สปส.จะนำร่างกฎหมายส่งกลับไปยังสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี สลค เพื่อดำเนินการต่อ แต่ที่น่าสนใจคือการปรับปรุงค่าตอบแทนและสิทธิประโยชน์อาจไม่เพียงพอในการแก้ไขปัญหาขาดแคลนแพทย์ อาจจะต้องมีการปรับปรุงกฎหมาย และระบบการจัดการบุคลากรในระดับโรงพยาบาล ซึ่งอาจเป็นเรื่องที่สับสน และมีข้อผิดพลาดอย่างไรก็ตามกระทรวงสาธารณสุขกำลังพยายามแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง และเราควรติดตามความคืบหน้าของมันอย่างใกล้ชิด และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนสามารถพลาดได้ การแก้ไขปัญหาขาดแคลนแพทย์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่กระทรวงสาธารณสุขกำลังพยายามแก้ไข ด้วยการนำเสนอแผนการที่ครอบคลุม และมีการประเมินผลอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามการปรับปรุงระบบการจัดการบุคลากร และกฎหมายอาจเป็นเรื่องที่ยาก และต้องการการประเมินผลอย่างใกล้ชิด หากไม่มีการปรับปรุงอย่างเหมาะสมปัญหาขาดแคลนแพทย์อาจยังคงอยู่ คุณคิดว่ากระทรวงสาธารณสุขกำลังทำงานอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ การแก้ไขปัญหาขาดแคลนแพทย์เป็นเรื่องที่สำคัญ และต้องการการร่วมมือจากหลายฝ่ายคุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับแผนการแก้ไขของกระทรวงสาธารณสุข และคุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการแก้ไขปัญหาขาดแคลนแพทย์ในประเทศไทย